ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง JF v i e w w o r k ช่องของคนรักรถที่คุณจะได้พบกับรีวิวรถยนต์ใหม่รถแต่งซิ่งและข้อมูลยานยนต์จอดลึกที่น่าสนใจทุกสัปดาห์วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูโตโยต้าไฮรักรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและสมรรถนะมาพร้อมดีไซน์ใหม่และเทคโนโลยีล้ำยุคเหมาะสำหรับทั้งใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวันไฮลักรุ่นปัจจุบันมาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดันมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ Design, เล d ดีไซน์เฉียบกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโกโ้โตโยต้าชัดเจนเส้นสายรอบคันดูบึกบืนและทันสมัยในด้านขนาดตัวถังโตโยต้าไฮลักมีความยาวประมาณ5.3เมตรความกว้าง1.8เมตรและความสูงกว่า1.8เมตรทำให้รถมีมิติกำลังดีเหมาะสำหรับการบรรทุกและการลุยเส้นทางธุรกันดารด้านลอ้อแม็กมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่16นิ้วจนถึง18นิ้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ขุมพลังของโตโยต้าไฮลักใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด2.4ลิตรและ2.8ลิตรแบบเทอร์โบให้กำลังสูงสุดตั้งแต่150ถึง204แรงม้าแรงบิดสูงสุด500นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ6สปีดหรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ2ล้อและ4ล้อเหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องการความสามารถในการผ่านเส้นทางออฟโรดในส่วนของภายในห้องโดยสารโตโยต้าไฮลักออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย มาพร้อมพวงม,มาลาัยมัลติฟังชันระบบปรับอากาศอัตโนมัติหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple Carplay และ Android Auto เบาะนั่งมีทั้งแบบผ้าคุณภาพและเบาะหนังในรุ่นสูงพร้อมพื้นที่เก็บของมากมายทั้งในแผงประตูคอนโซลกลางและใต้เบาะหลังด้านระบบความปลอดภัย To โยต a ไฮรักให้มาแบบจัดเต็มทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงกล้องมองหลังและเซนเซอร์ถอยจอด ซึ่งทำให้มั่นใจได้ในทุกการขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือบนเส้นทางวิบากโดยรวมแล้วโตโยต้าไฮลักถือเป็นรถกระบะท,ที่สมบูรณ์แบบทั้งความแรงความทนทานและความสะดวกสบายเหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานจริงจังหรือแม้กระทั่งใช้เป็นรถครอบครัวก็ทำได้ดีเช่นกันใครที่กำลังมองหารถกระบะท,ที่ไว้ใจได้และมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศไฮลักคือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JF Viewer เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และเรื่องราวยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ